เปิดพระนาม พระบรมวงศานุวงศ์ สมัย เสียกรุงครั้งที่สอง ถูกกวาดต้อนไปพม่ากว่า 2,000 คน หลังพม่าชนะศึกคราวสงครามเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สองในปี พุทธศักราช 2310 พม่าได้กวาดต้อนเชลยชาวกรุงศรีอยุธยากลับไปเป็น จำนวนมากนะครับ เมื่อเดินทางถึงกรุงรัตนปุระอังวะ เนเมียวเสหบดี มหาเสนาบดีนั่นนะครับ ได้นำครอบครัวไทยและพระบรมวงศานุวงศ์เข้าเฝ้า พระเจ้ามังระนะครับ เอกสารจากพม่าในหนังสือมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่า ซึ่งนายต่อแปลจากมหาราชวงศ์ฉบับหอแก้วนั้น ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่า แต่สีหปาเตะนั้นคุมทหาร ไปโดยทางบก ครั้นเดือนเก้าศกนั้นก็ถึงเมืองรัตนปุระอังวะ แล้วสีหปาเตะ แม่ทัพได้เอาสัตตาอาวุธทั้งปวง แลพระราชวงศ์ แลพระมเหสี แลพระสนมทั้งปวง กับเครื่องภาชนะใช้สอยเงินทองทั้งปวง ถวายแด่พระเจ้ากรุงอังวะสิ้น แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระมเหสี เลพระราชบุตรี เลพระสนม ที่เป็นพระราชวงศ์พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ที่เป็นเจ้าหญิงทั้งปวงนั้น ทรงจัด ให้สร้างวัง เอาไว้ข้างในมหาพระราชวังหลวง แต่พระราชวงศานุวงศ์เลขุนนางข้าราชการเลพลเรือนพลทหารอยุธยาทั้งปวงนั้น โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างวังเลทำเย่าเรือนเคหา อยู่ตามภูมิลำเนานอกกำแพงพระราชวัง แล้วทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลี้ยงดูให้อยู่เป็นสุขทุกคน ไม่ให้ร้อน ใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง คือให้ผู้หญิงเข้าไปอยู่ในวังผู้ชายให้อยู่นอกวังพูดง่ายๆ แล้วพระบรมวงศานุวงศ์ที่ถูกกวาดต้อนมานี้มีใครบ้าง ในมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่า ระบุรายชื่อ พระราชวงศานุวงศ์ของกรุงศรีอยุธยา มีดังนี้นะครับ พระมเหสี ของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา สี่พระองค์คือ พระนางเม่า พระองค์มิ่ง พระองค์ศรี และพระองค์ศิลา พระราชาของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา คือ พระอนุชาราชาธิราชที่ได้เสวยราชนั้น หมายถึงสมเด็จพระเจ้าอุทุมพร สุรปทุมราชา สวานอัมโชติ พระองค์เจ้าตะไล พระองค์เจ้าสัง พระองค์เจ้าเนียนละม่อม พระองค์เจ้ากร พระองค์เจ้าจริต พระองค์เจ้าภูระ พระองค์เจ้าศูนย์จันทร์ พระองค์เจ้าแสง และ พระองค์เจ้าก้อนเมฆ พระคณิธาภคินีของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาคือ เจ้าฟ้าปรมาส เจ้าฟ้าสุรบล เจ้าฟ้าอินทรสุราวดี เจ้าฟ้าหมื่นคอย เจ้ากีสร เจ้าอุ้มชะอุ่ม เจ้าฟ้าชะโอด องค์เจ้าลำพู องค์เจ้าเผือก องค์เจ้าเจิมตระกูล องค์เจ้าสะอาด องค์เจ้าชมเชย และ องค์เจ้าอิน พระราชโอรสของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาคือ พระองค์เจ้า ประเพศร พระองค์เจ้าสุรเดช พระองค์เจ้าเชษฐ์ พระราชริยาของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาคือ องค์เจ้าประบิ เจ้าฟ้าน้อย เจ้าฟ้าดอกมะเดื่อ เจ้าเลือดตา พระราชนัดดาเจ้าชาย ของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาคือ หม่อมศรีพี หม่อมจา หม่อมสูวดี หม่อมซูจี หม่อมชงาย หม่อมสุรัตนะ หม่อมโกรน หม่อมชมพู หม่อมสุพรรณ หม่อมอุดม และหม่อมไพฑูรย์ พระราชนัดดาเจ้าหญิงของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยานั้นก็คือ หม่อมมาลา หม่อมชายา หม่อมชแวก หม่อมอภัย หม่อมอรุณ หม่อมอัมพันธ์ หม่อมสัน หม่อมมาลัย หม่อมสุรวุฒิ หม่อมชดา หม่อมม่วง หม่อมสิทธิ์ เจ้าสี และเจ้าต้น พระราชภาคินัยเจ้าชาย ของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ก็คือพระเจ้าต้น พระองค์เจ้าแม้น พระราช ภาคินัยเจ้าหญิงพระเจ้ากรุงศรีอยุธยาก็คือเจ้าดาราและเจ้าศิระ และพระสนมส่วนที่เป็นพระสนมนะครับ ที่เป็นเชื้อพระวงศ์พระเจ้ากรุงศรีอยุธยา อีกรวม 869 พระองค์นะครับ ในมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่าระบุว่าพระบรมวงศานุวงศ์ทั้งบุรุษและสตรีของพระเจ้ากรุงศรีอยุธยา ที่ถูกกวาดต้อนมารวมทั้งสิ้นเนี่ย 2,000 กว่าคนเศษนะครับ ทั้งนี้ พระเจ้ากรุงอังวะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ของกรุงศรีอยุธยาที่เป็นฝ่ายสตรีนะครับ ทั้งพระมเหสี พระเขตภคณี พระเศรษฐภคินี พระราชิดา พระราชนดา และพระภาคินัยประทับในเขตพระราชฐานนะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีบริวารตามฐานันดรศักดิ์ เจ้านายแต่ละพระองค์มีพนักงานวังถวายการดูแล ส่วนพระบรมวงศานุวงศ์ของกรุงศรีอยุธยาที่เป็นบุรุษ ทั้งพระอนุชา พระราชโอรส พระราชนัดดา และ พระภาคินัยโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประทับนอกเขตพระราชฐาน แต่ก็จัดการให้ได้รับความดูแลตามทุกคน และ ที่เหล่าขุนนางและไพร่ ชาวกรุงศรีอยุธยาที่กวดต้อนมา ต่างก็ได้รับพระราชทานถิ่นที่พักอาศัย ทั้งสิ้น